ทุกนาทีที่ผ่านไปมีสตรีที่ถูกกระทำความรุนแรงและสตรีที่ตั้งครรภ์ไม่พร้อมรอรับความช่วยเหลือ
องค์กรน้ำพุเป็นองค์กรที่ให้ความช่วยเหลือสังคม และเสริมสร้างครอบครัว โดยมุ่งเน้นให้ความช่วยเหลือแก่สตรีที่ตั้งครรภ์ไม่พร้อม และสตรีที่ถูกกระทำความรุนแรง เราพร้อม ฟังและอยู่เคียงข้างคุณ
หากท่านใดได้พบเห็นหรือเป็นผู้ที่ต้องการรับความช่วยเหลือกรุณาติดต่อองค์กรน้ำพุ 081 592 0728 081 592 0728
หรือทาง Facebook น้ำพุแห่งความหวัง ทุกชีวิตมีคุณค่า